ที่นี่คือวัดโนนสว่าง หมู่ที่ 4 ตำบลศรีอำเภอขุนหาญนะครับ ในการจัดงานปฏิบัติธรรม ก็เพื่อที่จะให้ ในพื้นที่ คนโดยทั่วไปซึ่งเป็น พุทธศาสนิกชน ได้ รู้จัก ศาสนาที่ดี และก็ถูกต้อง นะครับ ใน การที่จะ ดำรงไว้ซึ่ง พระพุทธศาสนา พร้อมทางนี้ก็มีพระคุณเจ้า ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้มาร่วมพิธีเป็น พ่อแม่ครูอาจารย์ในการนำพาปฏิบัติ แล้วก็มีพี่น้องโดยทั่วไป ที่อยู่ในพื้นที่ ที่อยู่ในตำบลอื่น อำเภออื่นนั้นได้มาร่วมงาน ในการ ปฏิบัติธรรม โดยทางนี้มีพระอาจารย์ ที่ เป็นผู้มานำพามาปฏิบัตินะครับจาก จังหวัด สุรินทร์นะครับมาจากจังหวัด บุรีรัมย์มา จาก จังหวัดศรีสะเกษเองอย่างเช่น พระอาจารย์สถิตอนุตตโร วัดยาติการามอำเภออุทุมพรพิสัยมีทั้ง พระครู ครับมาร่วมปฏิบัติธรรมครั้งนี้จำนวน 25 รูป แล้วก็ พ่อขาวแม่ขาวชาวบ้านทั่วไปที่มาบวช เนกขัมมะประมาณ 50 คนในการ ปฏิบัติธรรมในแต่ละวันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเนี่ย ตี 2นะครับพระพุทธเจ้าก็ตีระฆัง เรียกกันมานั่งสมาธิ อยู่ที่ลานธรรมครับประมาณตี 4ก็ ทำวัดเช้าตี 5:30ก็ รับ ข้าวยาคู 7 โมง ก็เดินจงกรม ถึง 2 โมงมีการถวายทาน มีการ บังสุกุล หลังจากนั้นก็ พระสงฆ์ก็จะบิณฑบาต ประมาณ 10 โมง บิณฑบาต ข้าวสุก ครับซึ่งจะมี ญาติโยมมาร่วม ประมาณ 70-80 คนในแต่ละวันจะไม่เท่ากันบ่าย 2 โมง นะครับพระคุณเจ้าก็จะตีระฆังอีกรอบหนึ่ง6 โมง
ระยะ ระยะ
เย็นก็ทำวัดเย็นแล้วก็แสดงธรรมประมาณ
เมื่อเป็นขวางเป็นระยะระยะเหมือนกัน
2 ทุ่มแสดงธรรมถึง 3 ทุ่มก็
ชนะความชั่วในตนนั้น
แยกย้ายกัน พักผ่อน
จะเป็นส่วนชนใดเห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่ไม่เป็นสาระ